สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้คิดอยากพี่น้อง เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่พี่น้อง แต่ว่าเอาแจ่วของมาม่าเส้นเหลืองมาใส่นำเด้อพี่น้องเด้อ มา บ่าวเพชรสิเฮ็ดเอง อยากกินสดฮ้อนๆ พี่น้อง สองซองไปเลยพี่น้องครับ ดำๆ น่ะคือแจ่วของซองสีเหลืองเด้อพี่น้อง ขอเอาแจ่วของซองสีเหลืองมาใส่ บ่มักรสชาติของมัน โอ้ย สูตรขี้เดาตาเพชรพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ บัดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวข้อยไปเอาจานมาฮองก่อนเนาะ ข้อยมักแต่ไข่ ข้อยตั้งเฮ็ดให้มันเป็นส่ำนี้เด้อ แจ่วของมันผมบ่มัก ก็เอาแจ่วของซองเหลืองมาใส่ ของเส้นเหลืองนั่นนะ ของต้มยำกุ้งมาใส่ อื้อหือ ฮ้อนเลย พัดลมบ่เปิดบ่ได้ <laughs> ร้อน โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ใส่แจ่วมาม่าซองเหลืองสามห่อเลย เวลาสาวมลลาวซื้อเส้นมาม่ามาตำใส่ส้มตำใส่หยัง ข้อยก็เก็บแจ่วมันไว้นะ ก็บ่ได้เอาถิ่ม หอมหัวไชไค ซอยหัวไชไคใส่นำ สองห่อมันใจหลาย มันอมน้ำหมดเลย โอ้ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง เส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฟันนะ มันออกจากพัดลมนี่เหี่ยย่ำมานะ ให้สามหน่วย ให้พัดลมเป่า เป็นหนังเมืองไทย โอ้โห สุดยอดบ่ วิตามิน แคลอรี่ก็ว่าไป สีสันอาจจะดูไม่สวยงามแต่อร่อยนะพี่น้อง ได้บางหลาย มันก็ยังอมน้ำไปหมดเนาะเส้นอันนี้เนาะ น้ำเขาก็ใส่หลายเติบเลย อยากซดน้ำ ผักก็ได้อีเลือด บ่ขึ้นมา ไปถางหญ้าแล้ว หญ้าซุมมันคายถืก ขนาดอาบน้ำล้างออกแล้วก็ยังคันอยู่เลยพี่น้อง ได้ช้อนตักเอา มาแลงก็ยังหากินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากกลางเว็นบ่าวเพชรก็บ่ค่อยแบบว่าอยากกินกับข้าวกะด้อกะเดี้ยดอก คนช่วงแลง คาบแลงนี่ข้อยมักกินข้าวเหนียว คันบ่ได้กินนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย ช่วงแลงนี่ต้องได้กินข้าวก่อนนอน มากลางเว็นนี่กินหยังแล้วก็แล้ว เส้นมันนุ่มดี กินง่าย อ่อนๆ กินง่าย ข้อยก็ว่าแซ่บส่ำข้อยไปกินอยู่ร้านนะพี่น้อง เฮาอยากใส่หยังเฮาก็ใส่เต็มที่ ไข่ก็สามหน่วยโลด เฮาอยากได้ลูกชิ้นก็ซื้อโกเด้งมาไว้ ใส่บัดนี้ หรือไม่ใครอยากได้น้ำก๋วยเตี๋ยว แมคโครก็มีขาย เซเว่นก็มีว่าคู่มื้อนี้ แต่ว่าน้ำข้นน้ำใสน้ำหยังก็ซื้อมาโลด เอาไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวกินอยู่บ้านก็ได้เลยคู่มื้อนี้ เขาจะมีน้ำแบบขายเลย เมนูชอบน้องมะนาว เส้นนี้มันอมน้ำหมด วันนี้ก็บรรยากาศดีเด้ นี่แดดมันก็สิมา แต่เช้ามาผมก็สิเห็นแดดนี่แหละ ฝนดีอีหลีปีนี้ ใครเนี่ยตอนข้อยไปตัดหญ้านะ ไปถางหญ้า บ่มีทั้งแดด บ่มีทั้งฝน ก็ยังว่าเป็นใจให้อยู่ หลังจากข้อยตัดถางหญ้าเรียบร้อย ก็มาอาบน้ำบึ้มมาเลย มันนี่ก็แดดขึ้นมาเด้บัด ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว จ้ะ หอมหัวฉิงไค ปาดหัวฉิงไคใส่นำ กินหมดอีหลีเลยสองห่อ เวลาเอาเส้นออกมา พัดลมมันพัด น้ำมันแบบปลิวออกจากเส้นบัดนี้ ปลิวใส่แขนเจ้าของบัดนี้ ขอโทษพี่น้อง ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เลย นั่นเลย ขอโทษนะเสียงพัดลมเด้อพี่น้อง บ่หมดพี่น้อง มันสองห่อมันใหญ่ ทั้งไข่ทั้งหยังอีก เอาซื้อซองมันมาเพราะว่าเขาเอาเส้นมันซื่อ เอาเครื่องปรุงเอาของมาม่าต้มยำเลย เอาของมัน มันก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ แต่มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มันแซ่บคนละแบบ โอเคพี่น้อง ไว้คลิปนี้ลาไปก่อน วัตถุบัมเนี่ยขอโทษขออภัย สวัสดีครับ